สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บแม็กณัฐพลครับ
ตุลภากรครับ
คนหล่อขอทำดีปี สิบเจ็ด
Pass the Love Forward
ทำความดีด้วยหัวใจ
ส่งผ่านด้วยความรักครับ จะมาแสดงศิลปะจากหัวใจ
เขาบอกให้วาดวาดวาดความรัก ผมวาดหน้าพี่ได้ไหมฮะ
วาดหน้าหัว วาดยากหน่อย
<laughs> วาดยากหน่อยครับใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วครับพี่ตุล
ครับ
พี่ตุลอยากจะเขียนอะไร ถึงใครสักคนไหมฮะ
จริงๆ อยากอยากทำให้อยากทำให้เป็นลายที่แบบว่าใส่ในชีวิตประจำวันได้เออสำหรับใครที่ได้เสื้อตัวนี้ไปหรือว่า
อ๋อ จริงๆแล้วพี่ตุลเนี่ยเป็นคนสเก็ตอะไรอย่างนี้เก่งมากเลยนะ ผมมันไม่มีหัวทางด้านนี้เลย
อย่าให้ความหวังเขามัน
อย่าให้ความหวังเขาแล้วอ๋อ
ใช่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อยังไม่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ก็อยากอยากให้เป็นลายแบบที่เห็นแล้วแบบดูแบบว่า bright สสว่างสว่าง
อาครับ
ดูแบ่บเห็นแล้วอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ inspire คนมาทำความดีเนาะเห็นแล้วแบบเอ่อมี
มันจะ
good energy
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลยโอเค
ขนาดนั้น แล้วแม็กคิดว่าจะวาดอะไรวันนี้
แม็กคิดว่าแม็กจะวาด ตอนแรกต้องเป็นหน้าพี่ก่อนเลย เพราะพี่เป็นคนดีในตัวผมแบบพี่ inspire ผมในหลาย ๆ เรื่อง อะไร
ก็อยากให้แบบว่าคนที่ประมูลไปใส่แล้วมันสดใสแบบปีนี้อะไรเงี้ยเผื่อมีแบบมันก็
อ๋อ
ชีวิตปัจจุบันนะเนาะยากขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเรา
ครับ
แบบ suffer กับเรื่องอะไรถ้าใส่เสื้อตัวนี้ก็อาจจะมีความสดใสขึ้นมาก็คิดไปเองว่าสดใสนะฮะก็มีแบบ
อ๋อใช่ครับ <laughs> ก็คิดเลยว่า
หัวใจดอกไม้พระอาทิตย์เป็นกำลังใจให้ทุกคนยิ้มในทุกๆวัน
ผมนะฮะ
นะครับ
คือเรื่องด้านกราฟิกเนี่ยผมไม่ได้เลยฮะ แต่สิ่งที่ผมภูมิใจในชีวิตของผมคือ ผมเคยประกวดคัดลายมือฮะ
ไปกดคันไล่มือครับ
ใช่ได้ที่สามของโรงเรียน
โอ้
ใช่ อ่ะอ่านให้ฟังหน่อย อ่านให้ฟังหน่อย
<coughs>
ทำดีมีท้อมิท้อรอผลหน่อยทยอยค่อยมาอย่าเหยียดหยามทำด้วยใจบริสุทธิ์วิพุทธงามสีได้ความดีสมนิยมยงคนเขียนอ่านออกคนใจดีดีทำแสนงามง่ายคนใจร้ายใคร่ตามความแสนส่งผลของการกระทำจะดำรงอย่างมั่นคงจงเจตสังเกตเถิดคมมาก
อย่าลืมนะครับไปประมูลเสื้อน่ารักน่ารักสองตัวนี้ของเราด้วยนะครับได้ทาง
ครับ
sudsapda ดอท คอม ครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากนะครับผมโครงการคนหล่อขอทำดีนะครับ ได้ทางทุกช่องทางเลยนะครับผม
ได้
sudsapda อย่าลืมกันนะครับ
Yeah.